รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโสมอินซัมแซ่บจริงไม่มโน ไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุดจัดปนัดดาค่ะรู้ในสิ่งที่ไม่ได้นึกลึกในสิ่งที่ไม่ได้คิดโดยเฉพาะในวันนี้นะคะหลายคนคงจะเห็นแล้วค่ะว่าสำหรับประกันภัยนะคะเกี่ยวกับโควิดตอนนี้ออกมาเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดีหรือบางคนซื้อไปหลายตัวแล้วด้วยซ้ำไปนะคะโดยที่ยังไม่รู้ว่าข้อแม้กฎกติกาเขาเป็นอย่างไรจะได้ตังค์จริงหรือเปล่าเจอแล้วจ่ายแล้วจบจริงหรือไม่ดังนั้นวันนี้เราจะมาเคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดเจนกันเลยค่ะ และสุดจัดปนัดดาขอต้อนรับคุณอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์นะคะผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอดิศรถามจริงๆเหอะค่ะตอนนี้ตลาดนะตลาดของโควิดเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนคะเห็นทุกที่เขียนเป็นลิสต์โอ้โหดิฉันเห็นได้รับมาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
ครับ จริงๆจากการสำรวจครั้งสุดท้ายนะครับมีประชาชนซื้อโควิดประมาณ
ค่ะ
2,600,000 กว่าคนแต่ตัวเลขขึ้นทุกวันนะครับแปลว่าตอนนี้อาจจะทะลุ3ก็ไม่รู้นะครับ
โห น่าจะทะลุแล้วแหละเพราะดูเหมือนอย่างของตัวดิฉันเองก็ปาไป4ประกันแล้วค่ะของโควิดอย่างเดียว4ประกันจริงๆซึ่งดิฉันก็ยังงงอยู่เพราะอะไรทราบไหมคุณผู้ชมเพราะว่าทีมงานรายการนี้ก็ซื้อให้แล้วดิฉันก็ทำหลายงาน
ครับ
นะคะ ช่องนี้ก็ทำให้เพื่อนก็ทำให้เลขาก็ทำให้กะว่าถ้าดิฉันเป็นจริงๆเนี่ยคือไม่รู้ใครรับตังค์เยอะแยะมากมายถามตามตรงเถอะค่ะโรคนี้ยังรักษาไม่หายยายังไม่มีรักษาจริงจัง
ครับ
ทำไมถึงกล้าออกประกันกันมา
คือจริงๆต้องบอกว่างี้ฮะ มีโรคหลายอย่างที่รักษาไม่หายนะครับแต่ประกันสุขภาพก็ให้ความคุ้มครอง
ค่ะ
นะเราขออย่างเดียวว่าเขาไม่ได้เป็นมาก่อนนะครับและเราก็ช่วยเขาในการบริหารความเสี่ยงนี่คือวิธีคิดของประกันภัยธรรมดาเลยครับ
ค่ะ อย่างนี้ถ้าในส่วนของโควิดเอง
ครับ
นะคะรัฐบาลเขาก็ช่วยดูแล
ครับ
ในส่วนเบื้องต้นอย่างเงี้ยในส่วนของผู้รับประกันเขาจะต้องมาขอทวงอะไรจากคุณได้บ้าง
คือจริงๆมันมีฟีเจอร์หลายตัวถ้าเราดูโฆษณาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูการเปรียบเทียบมันมีทั้งเจอแล้วจ่าย
อืม อ่า ค่ะ อืม
นะครับมีจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับมีกรณีเสียชีวิตแล้วจ่าย
อืม ค่ะ
มีกรณีแบบเข้าโรงพยาบาลแล้วชดเชยรายวัน
ค่ะ
นะคือถ้าเราบอกว่า จะได้จ่ายไหมเจอแล้วจ่ายเนี่ยคือได้จ่ายแน่ๆ
อืม อืม อืม
นะครับค่ารักษาพยาบาลถ้าบางคนบอกว่าตอนนี้รัฐช่วยเหลือ
ค่ะ
นะมันเป็นสิ่งที่ดีฮะที่รัฐบริหารความเสี่ยงและช่วยเหลือคำถามก็คือ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าโลกมันจะกระจายวงกว้างแค่ไหน
อ่า
นะครับแล้วเราต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยฟีเจอร์ของรัฐเองอาจจะไม่พอ
อืม อืมถ้า
นะเมื่อเราเข้าโรงพยาบาลเอกชน
แล้วถ้าวันหนึ่งสมมติว่าโอเคเตียงเต็มนะตอนนี้นะโรงพยาบาลรัฐเตียงเต็มและดิฉัน ไม่ไหวต้องรักษาตัวเอง ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
ทางประกันจะจ่ายให้เหรอ
ตัวประกันเนี่ยนะครับถ้าเราซื้อค่ารักษาพยาบาลจะจ่ายให้คือเอาง่ายๆนะตอนนี้
เดี๋ยวนะแล้วประกันที่ดิฉันเห็นของโควิดนะหลักร้อยเองนะคุณ แล้วจ่ายเหรอคืนแล้วเป็นหมื่นนั่นน่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้มันเริ่มต้นนะตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยดีด้วยฮะ
เออ เออ
แล้วไปถึงหลักเป็นหลักพัน
อ่า
นะคือวิธีคิดของเราเนี่ยเราพยายามดีไซน์ product ให้หลากหลายนะครับตอบสนองความต้องการ
อืม อืม
นะถ้าถามว่าบางคนบอกเป็นราชการ
อืม
รับราชการหรือบริษัทมี ค่าใช้จ่ายถูกแล้ว
สวัสดิการมีแล้วอ่ะ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลอยู่แล้วเขาจ่ายให้
ค่ะ อืม
คำถามก็คือแล้วจะซื้อค่ารักษาพยาบาลซ้อนไปไหม
นั่นน่ะสิ
นะเขาก็จะเจอซื้อแบบเจอจ่ายจบ
อืม
วิธีคิดมันต่างกัน
ค่ะ
นะบางคนมีประกันสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
นะซึ่งโดยหลักประกันสุขภาพมันคุ้มครองค่ารักษาทุกอย่าง
ค่ะ อืม
คำถามก็คือเอ๊ะเราจะซื้อค่ารักษาสุขภาพโควิดไหมซื้อทำไม
ค่ะ อืม
นะเราก็ต้องกลับไปนั่งมองตัวเองนะว่าเราซื้อประกันสุขภาพนานเท่าไหร่แล้ว
น่ะ
นะลองคิดดูว่าถ้าเราซื้อเมื่อหลายปีก่อนค่ารักษาพยาบาลขึ้นทุกวัน
ค่ะ อ่าฮะ
นะเราก็ต้องมานั่งมองว่าเอ๊ะถ้าเราโชคร้ายเกิดติดขึ้นมา
เออแจ็คพอตขึ้นมา
มันพอไหม
อืม
ถ้าไม่พอนี่คือฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยเราได้นะในเบี้ยที่เราบริหารจัดการให้อยู่ใน เลขฐานที่ประชาชนทั่วไปซื้อได้
จริงหรือไม่คะที่บางบริษัทมีเงื่อนไขบอกว่าต้องมีอุบัติเหตุก่อนและติดโควิดจึงจะครบเงื่อนไขประกัน
ยืนยันว่าไม่จริงฮะคือจริงๆมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนเท่านั้นนะครับ
อืม อย่างไรคะ
คือมันจะมีตอนนั้นมีการตีความอย่างนี้
อ่ะ
คือชื่อกรมธรรม์บางที่เขาบอกว่า
อืม
ประกันโควิดและอุบัติเหตุ
เออ อ๋อ
แล้วมีคนก็คิดว่าเอ๊ะและแปลว่าต้องทั้งสองอย่าง
เออ
คือ ต้องบอกก่อนว่าการ
คือดิฉันต้องติดโควิดโซซัดโซเซแล้วรถไปชนข้างทางปั้ง
แล้วหัวแตกรถชน
อย่างนั้นเหรอถึงฉันถึงจะได้ตังค์เนี่ย ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
คือ เอางี้นะการตีความกฎหมายก็ดีสัญญาก็ดีเขาบอกตีความตามเจตนา
เออ อ่า อ่า
นะแล้วในไส้กรมธรรม์เนี่ยเขียนชัด ถ้าเราดูหัวกรมธรรม์แล้วเราบอกและต้องเกิดสองอย่าง
ใช่
ผมจะลองเทียบดูนะ
เออ
สมมุติเขาเขียนว่าห้ามเดินลัดสนาม
เออ
และห้ามเด็ดดอกไม้
อืม
ผมเดินลัดสนามเฉยๆผิดไหมครับ
ผิด
ผิดครับ คือจะบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้เด็ดดอกไม้เลยเพราะฉะนั้นผมไม่ผิดไงเพราะคุณเขียนว่าและ
เอาแต่ด้วยการที่ทำงานกับประกันดิฉันก็พูดกันตามตรงนะประกันบางที่อ่ะคือขอโทษเถอะตอนแรกตอนจะขายก็พูดดีหรอกแต่พอจะไปเอาตังค์ก็พูดยากเย็นเหลือเกินเงี้ยมันก็ต้องตีความกันให้ชัดเจนก่อนไง
คือผมเรียนนะอันนั้นเป็นหัวนะหัวกรมธรรม์เฉยๆนะแล้ววิธีคิดจริงๆเนี่ยผมจะเรียนอย่างนี้
อืม อืม
กรมธรรม์เนี่ยต้องการ คุ้มครองโควิด
อืม
นะแต่ว่าด้วยดีไซน์ที่บอกเอ๊ะบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลไว้
อืม
นะถ้าเกิดเราเพิ่มฟีเจอร์ไปให้ลูกค้านะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ค่ะ อ่า
ในช่วง1ปีนี้
อ่า
เราจ่ายอุบัติเหตุต่างหากด้วยไม่ต้องเกี่ยวกับโควิด
อ๋อคือถ้าไม่ป่วยด้วยโควิดหรือก็อาจจะป่วยด้วยหรืออุบัติเหตุกับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไป
ใช่ครับ
ก็ได้ตังค์ แค่นั้นเอง
คือ อย่างที่เรียนฮะมันมีฟีเจอร์ที่หลากหลาย
คือไม่จำเป็นว่าดิฉันจะต้อง อุบัติเหตุปุ๊บเป็นโควิดด้วยฉันถึงจะได้ตังค์ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับเรียนว่าไม่ใช่แน่นอน
คือด้วยภาษากฎหมายไอ้คุณเหมือนทั้งจำทั้งปรับอ่ะ ถ้าจำและปรับคือจำและด้วยสองอย่างไง มันต้องสองอย่างไงตามภาษากฎหมายไง
คือตามภาษากฎหมายเนี่ยมันจะบอกว่ามีโทษปรับ
เออ
นะฮะหรือจำคุก
อ่า
หรือทั้งจำทั้งปรับแต่ว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ทั้ง3อย่างครับ
อ่า อืม
นะคนที่ตัดสินคดีอาจจะบอกว่าปรับเฉยๆจำคุกเฉยๆหรือเอาไป2อย่างเลยก็ได้
ค่ะ อืม แล้วที่บริษัทประกันออกมาขายประกันภัยโควิดเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ ถามตามตรงทางคปภ.มีดูก่อนไหมว่าขอดูก่อนขอดูก่อนเขาต้องส่งให้คุณดูก่อนไหมเนี่ย
ครับ จริงๆเราไม่ต้องขอดูฮะจริงๆมันเป็นอำนาจตามกฎหมายนะครับในพระราชบัญญัติประกันชีวิตก็ดีนะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยก็ดีเนี่ย
เออ ค่ะ เออ ค่ะ
นะ มีมาตรา 29 มาตรา
อืม
29 บอกว่ากรมธรรม์ทุกฉบับที่บริษัทจะออกใช้กับประชาชน
อืม
ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนนะปัจจุบันก็คือท่านเลขาธิการคปภ.
อืม ค่ะ
นะดร.สุทธิพจน์
ค่ะ
นะโดยระบบวิธีคิดก็คือในการบริหารจัดการภายในของเรานะครับเรามีสายกฎหมาย
อืม ค่ะ
และคดีที่ผมดูอยู่เนี่ยนะครับเราจะช่วยกลั่นกรองความถูกต้อง
อ่า อืม
สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายไม่ให้มีการเอาเปรียบกัน
ดังนั้นเขาต้องยื่นให้คุณดูก่อนไหมอ่ะก่อนที่เขาจะประกาศออกมา
ยื่นมาที่สำนักงานครับขอความเห็นชอบท่านเลขาธิการ
อ่า อารมณ์เหมือนมีอย.ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นฮะเหมือนยาต้องขออนุญาตนะอย.ขายกรมธรรม์ประกันภัยต้องขออนุญาตคปภ.
เออ อ่ะ เขาสามารถออกไปก่อนได้ไหมคะ ออกไปก่อนแล้วค่อยมาขอคุณเออ
ถ้าเขาออก โดยไม่ได้ขอรับความเห็นชอบมีโทษตามกฎหมายครับ
เออ คือถ้าคนอ่านไม่เข้าใจทำยังไง
เอางี้ก่อนนะฮะสมมุติว่าถ้าเขาออกกรมธรรม์แบบที่ไม่ได้ขอในทะเบียน
เออ อ่าอ่า
นะไม่ได้แปลว่าเขาหลุดพ้นความรับผิดนะ
อืม
เขาต้องรับผิดชอบตามสัญญาที่เขาออกและเขาโดนลงโทษตามกฎหมายด้วย
อืม อ๋อ
โดนสองเด้งเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
นะ
ก็อย่างนั้นเลยในตัวของประกันถ้าคนอ่านไม่เข้าใจปรึกษาคุณได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมต้องเรียนบอกว่าถ้าเอาจุดตั้งต้นก่อนนะคำแนะนำของเราก็คือก่อนที่จะซื้ออะไร
อืม อืม
นะ ถามให้เขาอธิบายให้เคลียร์นะอันนี้คือจุดแรก
แต่วันนั้นมันลมเพลมพัดไง
วันนั้นลมเพลลมพัดนะฮะ
แล้วคนขายประกัน
รู้สึกกังวลโควิดอยู่
หน้าตาดีเหลือเกินแล้วไหนจะฟังข่าวก็เยอะเคิร์ฟอย่างเงี้ยซื้อไปแล้วแล้วไม่รู้เรื่องว่าซื้ออะไรไปอย่างเงี้ยอะ
อ๋อโอเค เรามีเบอร์นะฮะสายด่วนควพ1186นะโทรเข้ามาได้นะครับปรึกษาเราได้
เขียนตัวใหญ่มากค่ะ
นะครับ1186ครับ
1186ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับเงื่อนไขการทำประกันตรงนี้ ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างสุขภาพคุณต้องเป็นยังไงอายุต้องประมาณเท่าไหร่ต้องเข้าใจมากน้อยแค่ไหนและต้องมีตังค์เท่าไหร่และคุณจะได้ตังค์เมื่อไหร่นั่นคือสิ่งสำคัญในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยสบู่แบนเน็ต C&E ผิวดูดีมีออร่ายอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อน คอดิพลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
เอาละสุดจัดปนัดดาช่วงนี้นะคะเรามาต่อกันที่ประกันภัยโควิด เธอเรียกประกันภัยหรือประกันชีวิตดีคะ
จริงๆแล้วเรียกประกันภัยได้ครับ
ประกันภัยโควิด ถ้าพูดกันตามตรงตอนนี้ก็คือออกมาทั้งธนาคารทั้งบริษัทประกันภัยเต็มไปหมด นะคะเยอะแยะมากมายจนดิฉันเลือกไม่ถูกและตอนนี้ดิฉันก็มีหลายฉบับด้วยเพราะที่นั่นที่นั่นคนนั้นคนนี้ก็ทำให้เพราะคิดว่าดิฉันน่าจะมีความเสี่ยงสูงส่วนใหญ่ชอบคิดอย่างนั้นกัน
เดินทางเยอะ
ถามตามตรงสมมุติถ้าดิฉันจะต้องทำประกันภัยโควิดหรือคุณผู้ชมกำลังดูรายการนะตอนนี้นะกำลังตัดสินใจโอ้ยพวกข่าวมันเยอะเหลือเกินการแพร่จำนวนเพิ่มมากขึ้นเหลือเกินฉันควรจะทำหรือไม่ทำคนที่จะทำประกันภัยต้องมีคุณสมบัติและเงื่อนไขอะไรบ้าง
จริงๆถ้าเราบอกว่าใครควรเป็นผู้ประกันนะครับใครที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยง
อืม อืม
นะตอนนั้นคนคนนั้นถ้าคิดอยากจะบริหารความเสี่ยง
ค่ะ
ก็ควรเป็นผู้ประกันนะ
อืม
ถามว่าใครเสี่ยงโควิดบ้างคงตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นโรคที่กำลังแพร่ระบาด
อืม ค่ะ
นะแต่เราบอกว่าเรามีความกังวลแค่ไหนและเรามีความพร้อมในการบริหารความเสี่ยงแค่ไหน
อืม
แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ว่าแบบประกันแบบไหนที่เป็นความต้องการของเรา
ค่ะ อย่างนี้ความเสี่ยงแบ่งยังไงเพราะแต่ก่อนนะดิฉันจะทำประกันชีวิตอาชีพดาราเป็นอาชีพหนึ่งที่เขาบอกว่ามีความเสี่ยงสูงเบี้ยประกันก็จะสูงดิฉันถามตามตรงดิฉันไปยิงปืนกับใครที่ไหน ดิฉันนั่งด่าอยู่ในคฤหาสน์
อืม
ดิฉันก็ถามเขาว่าคุณไม่แบ่งประเภทดาราซะหน่อยเหรอว่าดิฉันเป็นดาราประเภทออกไประเบิดภูเขาเผากระท่อมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่ใช่นั่งด่าคนใช้อยู่ในบ้านคือทำไมถึงแบบเอาคิดเบี้ยฉันแพงจังก็บอกดารามีความเสี่ยงสูงดังนั้นก็ถามเช่นเดียวกันว่าโควิด อย่างนี้บุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอพยาบาลพนักงานท่าอากาศยานเบี้ยจะสูงกว่าชาวบ้านหรือไม่รับหรือเปล่าคะ
จริงๆเนี่ยข้อเท็จจริงแบบนี้คือประเด็นเบี้ยก่อนนะตอนนี้เบี้ยเราใช้
อืม
rate เดียว
อืม
คำว่า rate เดียวไม่ได้แปลว่า rate เดียวกับทุกแบบนะคือ
อ่ะ
แต่ละแบบเนี่ยมี rate ของมันนะครับแล้วก็ไม่ได้แยกตามอาชีพ
ค่ะ อืม
นะถามว่าแต่ละบริษัทมีความกังวลต่างกันไหม underwriter แต่ละคนอาจจะมีวิธีคิดที่ต่างกัน
ค่ะ
นะผมเรียนว่าจริงๆเราไม่ได้มีข้อจำกัดตัวนี้
อืม
แล้วถ้าดูตอนตั้งต้นเนี่ยนะตอนที่เราตั้งต้นนะจำได้ว่าคปภ.เองโดยท่านเลขาธิการนะครับร่วมกับสมาคมชีวิตวินาศภัยเนี่ยนะครับเราไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วเราก็ตั้งใจจะมอบกรมธรรม์นี้ให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะตอนนั้นมอบไปจำนวนมากเลยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ดังนั้นณวันนี้ล่ะคะเริ่มมีแพทย์และพยาบาลคือติดแล้วติดโควิดแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของประกันตรงนี้เงื่อนไขตรงนี้ไหมคะ
คือผมเรียนว่ามันอยู่ที่ว่า จริงๆพูดถึงว่าเราไปเจอใครณจุดนั้น
อืม ค่ะ
แล้ว underwriter คนนั้นอาจจะมีความกังวลไหมหรือว่าบางบริษัทเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขารับ เต็มตาม capacity แล้ว
ความเสี่ยงเกินไปอ่ะ
นะบางทีเนี่ยเราต้องบอกว่าบริษัทต้องมีความมั่นคงมีฐานะการเงินมากพอที่จะรับนะบางช่วงอาจจะมีการหยุดระยะหนึ่งแล้วกลับมารับใหม่เขาอาจจะกำลังหาประกันต่ออยู่นะเราต้องการให้ทุกอย่างมัน
อืม
smooth นะต้องเรียนอย่างนี้ครับ
แสดงว่าคุณก็ต้องไปดูว่าแล้วแต่บริษัท
บริษัทที่ขายอยู่มีเยอะมากฮะ
บริษัทนะบริษัทบางบริษัทก็คือบุคลากรทางการแพทย์ก็อาจจะรับนะตอนนี้นะตอนนี้ก็คือรับแหละแต่ถ้าเกิดบางช่วงบางบริษัทก็อาจจะไม่รับ เพราะขึ้นอยู่กับว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถูกไหมคะตอนนี้ต้องเช็คกันใหม่เนาะ
ครับ
ถูกไหมคะต้องเช็คกันใหม่ถามตามตรงมีความจำเป็นแค่ไหนคือ เราต้องซื้อประกันโควิดรักษาพยาบาลเพราะว่าอันเนี้ย มันก็คือรักษาฟรี ดูแลฟรีเราจำเป็นต้องซื้อด้วยหรอ
ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจะประชาชนได้เข้าใจทั่วกัน
อืม ค่ะ
นะโควิดเนี่ยนะครับมีความคุ้มครองหลักๆไม่กี่อย่างนะ
อืม
แล้วก็แล้วแต่ท่านเลือกท่านอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะเอาทุกอย่างบางฟีเจอร์มันมีนะครับอย่างแรกคือเสียชีวิตหรือเข้าขั้นโคม่าอันนี้จ่ายเงินก้อน
อืม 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 อืม
อันนี้คือต้องเสียชีวิตหรือเข้าขั้นโคม่า
อืม
นะอันที่สองเจอจ่ายเลย
อืม
นะเป็นวิธีคิดว่าเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็อาจจะช่วยเหลือความเงินที่เดือดร้อนของครอบครัวเนี่ยคนคนนี้เข้าโรงพยาบาลนะแบบที่3คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอันนี้คือจ่ายค่ารักษาตามจริงไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะไล่ครบก่อนนะ
ค่ะ อืม อืม
4คือคุ้มครองค่าชดเชยรายวัน
อืม
นอนวันละตามจำนวนที่ตกลงสมมุติผมคิดว่า ผมมีรายได้วันละ 3,000 นะแล้วถ้าผมต้องป่วย
ค่ะ อืม
นะขอช่วยจ่ายผมวันละ 3,000 แล้วกันลูกเมียจะได้อยู่เหมือนเดิม
อ่า อ่า
วิธีคิดเป็นแบบนี้
อ่า
ทีนี้มา มีคำถามเยอะฮะที่มีคนถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเข้าโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย
ค่ะ เออ
เรายังไม่ต้องจ่ายนี่ทำไมเราต้องซื้อประกัน
เออ เออ
นะผมก็ต้องเรียนว่าจริงๆวันนี้ ถ้าเราจะตรวจโควิด
อืม
โรงพยาบาลของรัฐตรวจฟรีถูกไหมครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลเอกชนล่ะครับ
ไม่ฟรี
ไม่ฟรีฮะ
อืม
นี่คือฟีเจอร์ที่ตั้งแต่ต้นละถ้าเรากังวลปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าไปในระบบโรงพยาบาลของรัฐ
อืม
มันจะเหมือนกันว่า มันจะหนาแน่นกว่านะถ้าเลือกใช้โรงพยาบาลเอกชนถ้าเรามีประกันเราเลือกใช้โรงพยาบาลเอกชนเราตรวจก่อนเลย
อืม
นะคอสถ้าตรวจแล้วพบปุ๊บประกันตัวนี้เริ่มจ่ายตั้งแต่ค่าตรวจ
อืม
นะแล้วต้องเข้ารักษาโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะมันก็จะมีเอกชนบางแห่งที่มีความพร้อมและเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นะเอกชนหลายแห่งก็จำเป็นต้องเปิด
เอาละแต่ทีนี้นะเราต้องถามก่อนว่าเมื่อซื้อประกันไปแล้วแล้วเราจะได้เงินตอนไหน
อือหือ
เมื่อซื้อไปแล้วเจอปุ๊บจ่ายเลยไหมหรือต้องรอเข้าโรงพยาบาลรักษาก่อนหรือต้องตายก่อนถึงจะได้ตังค์คะ
ครับ คือถ้าเราเลือกนะ เอาแผนแบบเดี่ยวๆนะไม่รวมกันถ้าเอาแผนเดี่ยวก็คือถ้าซื้อแบบที่1 ที่ผมเรียนว่าตายหรือโคม่า
ค่ะ อ่า
นะแปลว่า1พวกการเสียชีวิตหรือ2หมอลงความเห็นว่าโคม่าแล้ว
อืม
อันนี้จ่ายทุนประกัน นะแบบที่2นะเราบอกว่าเจอปุ๊บจ่ายเลยแปลว่ามันมีผลตรวจโควิดครับแล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วยื่นเอกสารครบบริษัทมีหน้าที่ต้องจ่าย
เป็น detectable แล้วถ้าเกิดผลโควิดเป็น detectable
ถูกครับ ถูกครับนี่คือวิธีที่2 นะ3ค่ารักษาพยาบาลแปลว่าต้องแอดมิด
อ่า ค่ะ อ่า
แล้วเกิดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ขึ้นอันนี้เขาก็จะจ่ายตามใบเสร็จของเรานะครับขึ้นอยู่กับระบบจริงๆต้องบอกว่าระบบทั่วไปเนี่ยระบบการรักษาคือจ่ายสำรองจ่ายเสร็จแล้วบินเบิกเอาบิลไปเบิกอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้หลายบริษัทก็พยายามจะประสานกับโรงพยาบาลว่าถ้าเข้าข่ายแล้วเป็นลูกค้าเขาจะขอแฟกเคลมเลย
ค่ะ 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 อืม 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 อืม
นะครับโดยที่ไม่ต้องออกจ่ายก็เป็นเงื่อนไขของแต่ละที่กับโรงพยาบาลที่ดีลกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแบบที่4ถ้าเราบอกว่าเป็นค่าชดเชยรายวัน
เออ
อันนี้จะต้องรอหน่อยก็คือนอนกี่วันใบเสร็จมันจะแสดงว่ายอดเท่าไหร่
อ๋อ อืม อ๋อต้องรอใบเสร็จก่อน
นอนกี่วัน ถูกครับนะตัวนั้น
ถามตามตรงนะถามตามตรงเลยนะคือณตอนเนี้ย
ครับครับ
คือคำถามหนึ่งคือกูเป็นหรือยังวะมันเยอะมาก ดังนั้นเราไม่รู้เลยว่าณตอนนี้ฉันเป็นหรือยังหรือยังไม่เป็นหรืออาการแค่สงสัยหรือฉันอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงหรือเปล่าตอนนี้มันตอบอะไรไม่ได้เลยถามตามตรงว่าสมมุตินะสมมุติ
ใช่ครับ
ตอนณวันที่ฉันทำฉันไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นแต่มันดันมีเชื้ออยู่ข้างในแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วพอผลปรากฏฉันซื้อประกันโควิดเข้าไป นะในวันที่หนึ่งแต่ผลปรากฏว่าถ้าย้อนไทม์ไลน์ไปแล้วมันต้องติดมาก่อนหน้านั้นถูกไหม ประกันจะถูก cancel ไหมคะ
คือประกันเนี่ยนะมันจะมีเงื่อนไขอยู่ในนั้นบอกว่าไม่คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อน
อืม
นะโรคที่เป็นมาก่อนตอนซื้อประกัน
อืม
นะถึงตอนนั้นนะจะต้องพิสูจน์กันอย่างหนักหนาเลยว่าเขาเป็นมาก่อนถ้าพิสูจน์ไม่ได้คุณต้องจ่าย นะแบบที่2นะบางที่จะบอกว่าระยะเวลาเราคอย14วัน
เออ
ก็คือผมเรียนอย่างนี้นะทีแรกเนี่ยกรมธรรม์ส่วนใหญ่จะไม่มีระยะเวลารอคอย
อืม
นะเพราะว่ามันยังไม่มีการระบาดที่ชัดเจนกว้างขวางนะเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่ป่วยแล้วมาทำประกัน
ค่ะ อืม
นะโดยปกติเราต้องคิดว่าทุกคนสุจริตไว้ก่อนนะอย่างไรก็ตามเนี่ยพอการระบาดมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะตอนหลังบางที่ก็จะบอกว่าควรจะมีระยะเวลารอคอยไม่ใช่ป่วยก่อน
เออ
แล้ววิ่งมาซื้อประกัน
ก็นี่ไงถึงถามก่อนไงฉันอาจจะรู้สึกว่าเอาละวันนี้บังเอิญนะคะในสตูดิโอดิฉันของตอนนี้นะคะมีคนหนึ่งเป็นโควิด แล้วดิฉันก็เลยวิ่งไปซื้อประกัน เข้าใจใช่ไหมเพราะดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันจะเป็นหรือไม่เป็นแต่บังเอิญนางแต่งหน้าให้ฉันหรืออะไรก็ตามฉันก็เลยวิ่งไปซื้อ
อ่าฮะ
และอีก7 วันผ่านมาฉันเป็น อาการมันขึ้น
อ่าฮะ
และเลยก่อน7 วันนั้นฉันก็เลยวิ่งไปซื้อประกัน แล้วถ้าตอนนั้นฉันถึงถามไงว่า
มี2 เงื่อนไขฮะ
ประกันจ่ายไหมเออ
ข้อ1เป็นมาก่อนนะถ้าเป็นมาก่อนบริษัทต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นมาก่อนถ้าพิสูจน์ไม่ได้เขาต้องจ่าย นะซึ่งการพิสูจน์อย่างที่ผมเรียนยากมากคำว่าเป็นมาก่อน
ฉันไม่ได้ตรวจแล้วแกจะพิสูจน์ฉันได้ยังไง
แต่มันจะติดตัวที่2ถ้าเราซื้อบางบริษัทที่เขาบอกว่ารอคอย14วันอันนั้นคือเราก็ต้องเซฟตัวเอง14วัน
สวยละ 14 วันฉันจะต้องไม่แสดงอาการ
<laughs>
<laughs> ฉันถึงจะได้ประกันอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันเป็นวิธีคิดปกติฮะว่าใครป่วยอยู่แล้วเนี่ยเรามาซื้อประกันโดยหลักการมันคุ้มครองไม่ได้
อ่ะ
นะเราต้องการคุ้มครองคนที่ต้องการบริหารความเสี่ยง
เอาละท้ายสุดนี้นะคะอยากจะฝากอะไรถึงการติดตามข้อมูลที่ถูกต้องหรือขอคำปรึกษาได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
คือณเวลานี้จริงๆนะเราเปิดจริงๆสายด่วนประกันภัยเราเปิดแล้วเปิดอยู่แล้วด้วยโทรได้ตลอดเวลา1186เนี่ยนะครับทุกวันเลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสาระสำคัญคือเราขึ้น
ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดที่เกี่ยวกับโควิดบนหน้าเว็บไซต์ด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการรายละเอียดถ้ายังรู้สึกว่าสับสนเลือกแบบยังไงจริงๆตอนนี้เราขึ้นเป็นQ&A ไว้เลยนะครับซึ่งเป็นคำถามที่โดยปกติเราได้รับการถามนะเราก็จะเห็นตรงนั้นก่อนถ้าเข้าง่ายสุดนะเข้าตรงนั้นก่อนแล้วถ้ายังสงสัยปุ๊บโทรมาคปภ.นะครับ1186นะ
ค่ะ ง่ายสุด
แล้ววิธีคิดอย่างที่เรียนว่า ทุกอย่างเราออกแบบเองมันเหมือนชุดของเรา
ค่ะ
นะมันเหมือนบ้านของเราเราต้องการอะไรมันต่างกันวิธีคิดต่างกันบางคนบอกว่า เขาต้องการแค่ฟีเจอร์ตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องการจ่ายหลายอย่างนะ
ฉันไม่ต้องการฉันไม่ตายหรอกเงี้ย
เขาก็มีวิธีเลือกที่จะจ่ายเบี้ยหลักร้อยในขณะที่บางคนบอกว่าเฮ้ยผมกังวลทุกอย่างความเป็นไปได้เกิดขึ้นได้หมดอาจจะถึงเสียชีวิตอาจจะ
ขอใจหลักพัน
ต้องการค่ารักษาพยาบาล whatever ครับนะอยู่ที่ความจำเป็น
ดังนั้นศึกษาให้ดีนะคะทุกอย่างมีความเสี่ยงขออนุญาตเอาคำนี้มาใช้นะคะและที่สำคัญคือดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด อย่าเป็นอะไรดีที่สุดค่ะประกันคือแค่ไว้ประกันเพื่อความอุ่นใจแต่สุขภาพที่ดีมันต้องมาอันดับหนึ่งอันนี้ดิฉันขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้ความเข้าใจที่ทำให้เราได้สบายใจมากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้นว่าจะซื้อประกันต้องศึกษาให้ดีและเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์นะคะผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube ของสุดจัดปนัดดานั่นเองแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ สุดจัดปนัดดาช่วงนี้นะคะ คงต้องมาพูดคุยกันนะคะ ว่าสวยทันใจสวยแบบที่สะดวกสบายเดี๋ยวนี้มีจริง ๆ ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือการดูแลตัวเองจากข้างใน แต่อะไรมายุ่งยากดิฉันก็ไม่ไหว คุณผู้ชมเองก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้จะมาพูดคุยกับสาวสวยคนหนึ่งนะคะผิวสวยมากๆเลยค่ะ น้องเฟิร์สชุติมันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บุ๋มค่ะ
โอ้โหแบบออร่ามากคุณน้องค่ะไปทำอะไรมาคะเนี่ย
อุ้ยจริงๆก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้เลยค่ะพี่บุ๋ม
เอาทำไมอ่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็คือโหโซมากโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ค่ะทำงานนอนวันละไม่ถึง5ชั่วโมงแล้วแบบแต่งหน้าทุกวันก็คือหน้านี่ไม่ติดเครื่องสำอางเลยค่ะเราหน้าแบบหมองคล้ำมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราบำรุงยังไงดีแล้วก็ไปหาสกินแคร์ที่เขาว่าแบบดีออกใหม่ใครว่าดีทดลองหมดเลยก็เลยมองหาตัวช่วยที่จะช่วยบำรุงจากภายในให้ดูเปล่งปลั่งค่ะ
ค่ะ เออ อืม อืม ค่ะเห็นบอกว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยหนูเห็นชื่อยี่ห้อหนูคว้าเลยเหรอ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะก็แนะนำเลยละกันเนาะเป็นแบรนด์ Inner Shine Ruby Collagen Essence Strip ค่ะพี่บุ๋มค่ะอย่างที่บอกว่าที่เฟิร์สคว้าเลยเพราะว่ามีคำว่าแบรนด์อยู่เรารู้จักอย่างดีนะคะแบรนด์เนี่ยก็โด่งดังในเรื่องของการดูแลสุขภาพอยู่แล้วทีนี้พอเขาเริ่มมีผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลผิวเราก็ยิ่งรู้สึกว่ามั่นใจแล้วที่เฟิร์สมั่นใจมากแบบรีบทานเลยก็คือว่าผลิตภัณฑ์นี้ค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ คือนำเข้ามาทั้งอันโอ่
ใช
้
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะเราทราบกันดีนะคะว่าโด่งดังในเรื่องความงามความใส่ใจในผลิตภัณฑ์ของเขาเฟิร์สก็เลยเออฟังแล้วน่าสนใจก็เลยทานมาตลอดเลยค่ะพี่บุ๋มจริงๆอันนี้นะคะแอบบอกว่าสิ่งที่เฟิร์สชอบมากๆเลยนั่นก็คือความสะดวกสบายพี่บุ๋มเนี่ยเฟิร์สพกแบบนี้ไว้ในกระเป๋าวันหนึ่งก็ทานมากที่สุด2ซองก็คือจะแบบเห็นผลทันทีเลยค่ะแล้วก็วิธีทานก็คือแค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ฉีกแบบนี้แล้วก็ทานได้เลยค่ะเป็นเจลลี่คอลลาเจนค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ยังไงฮะยังไง
นี่ค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะฉีกขึ้นมาปุ๊บ
อ๋อแล้วก็อ๋ออย่างนี้
ทานแบบนี้ได้เลยจริงๆก่อนหน้านี้พี่บุ๋มมาเฟิร์สเคยคือทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะว่าทานคอลลาเจนมันจะช่วยในการบำรุงผิวก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสเหมือนกันเราทานคอลลาเจนเป็นแบบผง
ค่ะ อืมอืมอืม
ซึ่งเราก็ซื้อมานะคะเราไปญี่ปุ่นเราไปไหนเราก็ซื้อมาใครบอกว่าดีเราก็ลอง
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่ค่อยได้ทานค่ะเพราะว่าเวลาเราจะทานเราต้องเตรียมน้ำเตรียมผงเราต้องมาคอยชงเช้าๆ
อืม แล้วนอกบ้านมันจะไปหากงหาแก้วยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่ทันจริงๆ ใช่เช้าๆตื่นมานี่คือรีบออกจากบ้านกาแฟเรายังไม่ทานเราต้องไปสั่งทานเขาก็ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันยากจังเลยเราก็ไม่ได้บำรุงสักที
อืม ข้างนอก ผลปรากฏว่ากล่องก็วางไว้อย่างนั้น
ใช่ค่ะวันนี้เราก็เลยได้ตัวช่วยนะคะวันนี้เฟิร์สก็เลยอยากจะให้มาทดลองเนาะสำหรับการชงที่เป็นแบบผง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
แล้วดูซิว่าแบบมัน take time มันเสียเวลาจริงๆนะคะ
อ่ะมาดูกัน
อาค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบน้ำนะคะแล้วก็เราจะมีแบบผงนะคะแบบนี้เลยพี่บุ๋มเดี๋ยวเฟิร์สขออนุญาต
อ๋ออันนี้ปิดซองให้ดูก่อนนะ
ชงให้ดูนะคะ ใช่ค่ะ ก็ลองใส่ลงไป อันนี้สมมติว่าเช้าๆเนาะเราตื่นมา เขาบอก
เอาก็ดูเหมือนในโฆษณาที่เราเห็นกัน
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดออกนอกบ้านล่ะใครจะมานั่งชง
ใช่นะดูนะคะพี่บุ๋มกว่าเราจะคนให้แบบ เขาเรียกว่าเข้าเนื้อใช้เวลานานมากจริงๆนะคะ
เอาพอเถอะพอเถอะรายการเดี๋ยวหมดเวลาเอามาพูดเรื่องนี้กันต่อ
<laughs> ก็เลยกลับมา
ถ้าเป็นเจลลี่ง่ายกว่า
ใช่ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะแบบเขามี
อืม
3 คุณค่าหลักๆ ที่
อืม
ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ
3 คุณค่าหลักๆ เริ่มต้นกันที่ astaxanthin ค่ะเขาบอกว่าสารตัวนี้เนี่ยเขาสกัดมาจากสาหร่ายสีแดง
อืม ค่ะ
แถบสแกนดิเนเวียนะคะ ซึ่งเป็นแบบที่ที่แบบเติบโตได้สมบูรณ์มาก
อืม
เขาบอกว่าสารตัวนี้พี่บุ๋มค่ะเป็นราชินีแห่งการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อ่า
ก็ช่วยในเรื่องของการอ่อนเยาว์นะคะคงความอ่อนเยาว์แล้วก็ชะลอความเสื่อมวัยของผิวของเราไป
ค่ะ อืม เออ
ดีมาก
มีตัวไหนอีก
ข้อที่2นะคะจะเป็น marine collagen peptide ค่ะเป็นสารสกัดนะคะจากเขาเรียกว่าปลาทะเลน้ำลึก
อ๋อตัวนี้ อืม
เป็นคอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็เป็นโมเลกุลเล็กมากๆค่ะ สามารถที่จะซึมเข้าสู่ร่างกายและผิวของเราได้ง่ายมากๆ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายเหมาะกับเมืองไทยมากค่ะ วิตามิน E ค่ะ ช่วยป้องกันรังสี
อืม
UV เนาะเราขับรถเราก็เจอรังสี UV นะคะ จริงๆ เวลาเราเดินไปไหนเราก็เจอรังสี
ค่ะ
UV ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยในการทำให้ผิวเราหมองคล้ำ
อืม
ครบทุกอย่างเลยค่ะทานวันละ
ค่ะ
1-2 ซองเท่านั้นเอง
ฟังอย่างนี้แล้วสนใจแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองจากภายในนะคะดังนั้นวันนี้โปรโมชั่นเป็นอย่างไรอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าปกติเราจำหน่ายอยู่ที่กล่องละ910 บาทนะคะ 1 กล่องแบบนี้มีแค่เพียง 10 ซองเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะอ่า
ในรายการนี้ค่ะ 50 ท่านแรกที่โทรเข้ามาหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะ
อืม
กดเลยนะคะ 020797999 2 กล่องจากราคาปกติ 1,810 บาท เหลือเพียง
ค่ะ
1,299 บาทค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแนะนำให้ทาน
ค่ะ
3 กล่อง เพราะว่าตัวเฟิร์สเองก็ทานทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ 3 กล่องก็จะตกอยู่ที่ 30 ซองเนาะก็จะอยู่ที่
อือฮะ
1,599 จาก 2,790 บาทเท่านั้นเอง
อ่าถ้าเกิด3ก่อนก็ถูกขึ้น
ใช่ ต้องโทรเข้ามาทันทีเลยนะคะ
นะคะ
เน้นย้ำ 020797999 โปรโมชั่นนี้จริงๆ
ค่ะ
เราตั้งใจอยากจะให้แบบหลายๆ คนได้หันมาดูแลตัวเองนะคะบางคนที่เลือกที่จะไม่ดูแลตัวเองก็เพราะว่าโอ้ยุ่งยากจังเลยไม่ทานแล้ว
อืม
ตรงนี้แบบโอ้โหพกไว้ในกระเป๋ารถติดหยิบขึ้นมาทานได้ตลอดเวลาค่ะ
เออ ค่ะเบอร์โทรศัพท์ง่ายนิดเดียวนะคะ 020797999 หรือที่
ใช่
Line @brandscare นั่นเองนะคะหรือว่าจะสแกน
ใช่
QR code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะหรือแน่นอนนะคะในส่วนของ QR code นี่ขึ้นอันนี้สแกนไปเลย
สแกนได้เลยมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสแกนได้เลยค่ะ
นะคะ
นอกเหนือจากนี้พี่บุ๋มเคยทานคอลลาเจนมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ค่ะ เคย
เขาบอกว่าบางคนกังวลเฟิร์สมีแนะนำเพื่อนไป บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแกกลิ่นมันคาวหรือเปล่าเนาะสกัดจากแบบปลาทะเล่น้ำลึกนี่แอบบอกเลยว่าอยากให้พี่บุ๋มลองทานแล้วหลายๆคนสั่งไปทานนะคะเพราะว่าอร่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว
เออนั่นน่ะ ใช อืม
เขาจะมีรสชาติอร่อย แล้วก็มีแบบรสชาติของผลไม้ทับทิม
อ๋อ
รูบี้คอลลาเจนนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยอร่อยแล้วก็ที่สำคัญบางคนบอกว่าอ้วนหรือเปล่า มีน้ำตาลหรือเปล่า อันนี้คือแคลอรี่ต่ำมาก น้ำตาลไม่มีนะคะ แล้วก็ปราศจากไขมันด้วย โทรเลยนะคะ 020797999 หรือ add ไลน์ค่ะ มีคำว่า at ก่อนด้วยนะคะ @BandCare นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาพิเศษย้ำๆปกติกล่องละ 910 บาทนะคะ นี่ 2 กล่อง 1,299 แล้วก็ 3 กล่อง 1,599 เห็นผลแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องกัน 1 เดือนนะคะ โอ้โห ผิวนี่คือเปล่งปลั่งเพื่อนทางแน่นอนนะคะ ต้องรีบโทรแล้ว เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เรามีให้เฉพาะ 50 ท่านเท่านั้นเอง
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองจะได้ผิวมีออร่าเหมือนเธอนั่นเองนะคะคุณเฟยชุติมันขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะรีบโทรโดยด่วน
ขอบคุณค่ะ
02 079 7999 นั่นเองนะคะเอาหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับสุดจัดปนัดดานะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่ที่นี่เวลาเดิมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ก่อนตัดสินใจ ว่าใครดีหรือร้ายไตรตรองใครครวญให้ดีสิก่อน ว่าที่แท้จริงใจเรามันรุ่มร้อนหรือว่าเป็นเขาคนนั้นไม่ดี เรื่องราวบางเรื่องราว
อมรินทร์ทีวี